ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายเดนของไทยเราล่าสุดครับประจำวันที่15ตุลาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าชี้ขาดไทยทําถูกครับเพราะล่าสุดนั้นตีแตกแล้วทลมฮุนเซนทําเอาคำเมิล่มทั้งระบบพร้อมกับเกาหลีนั้นยื่นคําขาดตัดงบหมื่นล้านสหรัฐยึดงบแสนล้านบาทและรายงานที่โด่งดังทั่วโลกครับสหรัฐอเมริกานั้นมีมติออกมายึดรัพย์มือขวาของฮุนเซนเนี่ยถึง5 0,000 0 000ล้านบาท โอ้โหเยอะมากนะครับเยอะจริงๆแล้วตอนนี้มันก็ยิ่งทำให้หุ้นเซนนั้นจนตรอกเข้าไปอีกบวกกับสิ่งที่ไทยเราทำเนี่ยทั้งเรื่องของการนลม่มเรื่องของการปิดด่านคือทําถูกทุกอย่างเลยนะครับมันเป็นวงล้อเดียวกันกันกบการที่เกาหลีถล่มแบบนี้หรือว่าสหรัฐถล่มแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาอัปเดตเรื่องราวรายงานล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นร้อนกันโกดเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเลยนะครับเมื่อสหรัฐมีการสั่งยึดทรัพย์บิตคอยห้าแสนล้านบาท ของเฉินจือครับสแกมเมอร์ของขเมนเองซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปเป็นมือขวาของฮุนเซนถึงขั้นมอบยศให้เลยนะครับกลายเป็นว่าท่อน้ำเลี้ยงแตกเพราะกระทรวงยุติธรรมสารัฐนั้นสั่งยึดบิตคอย500แสนล้านโดยออกมาชี้แจงนะครับว่าเปิดศูนย์หลอกลวงสแกมเมอร์ในขเมนสมคบฟอกเงินอายการชี้เนี่ยริบซับครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยแล้วก็มีการออกมาแฉว่า มีศูนย์ปฏิบัติการอยู่ทั่วกัมพูชาซึ่งก็เป็นหนึ่งในองคอ์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียกันเลยทีเดียวโดยในเนื้อหานี้ครับสหรัฐอเมริกาเขาก็บอกว่ามีการยึดบิทคอยมูลค่า1 5 0 0 0้านล้านดอลลาร์สหรัฐที่ถือครองอยู่ในกระเป๋าเงินสดซึ่งถือว่าควบคุมศูนย์หลอกลวงขนาดใหญ่ในกัมพูชานะครับโดยสหรัฐเองก็ดึงกลับเรียกว่าเป็นแหล่งเชือดหมูโดยตัวของเฉินจือนี้ครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทและก็เป็นประธานบริษัทปรินท์โฮดดิ้ แล้วบริษัทนี้เนี่ยเติบโตแบบลับๆจนกลายเป็นหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติใหญ่ที่สุดในเอเชียซึ่งการช่อโกงของนายเฉินจือแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันให้อุตสาหกรรมผิดกฎหมายที่กําลังแพร่ระบาดอย่างหนักและก็ก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยหลายพันล้านดอลลาร์รวมถึงในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาด้วยแล้วบริษัทของนายเฉินจือนี้ครับสามารถดําเนินธุรกิจไปมากกว่า30ประเทศซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับจะบังคับใช้แรงงานเนี่ยอยู่ทั่วกรุงกัมพูชาเลยไม่ว่าจะเป็นการช่อโกงครับและก็ขโมยเงินหลายพันล ดอลล่า นี่นะครับเป็นสิ่งที่เกิดข่าวใหญ่มากๆนะครับกับช่วงเช้าของวันเพราะอย่าลืมว่านายเฉินจือคนนี้เนี่ยรายงานข่าวฉบับปัจจุบันครับก็บอกว่ามีตําแหน่งเป็นที่ปรึกษากับนายกร,รัฐมนตรีกัมพูชาหรือว่ามีบทบาทเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้มีอํานาจในกัมพูชาเองเพราะเฉินจือนี่เนี่ยเคยรับบทเป็นที่ปรึกษาแก่หุนเซนด้วยแล้วก็มีความเชื่อมโยงมากๆทางการเมืองด้านอิทธิพลของเขเมรเองถือว่าใหญ่มากนะโดยตอนนี้ครับนายเฉินจือเนี่ยก็มีการคาดการณ์ออกมาว่ายังหลบอยู่ในกัมพู และก็ไม่ถูกจับภายในประเทศกัมพูชาภายในขมรเองฮุนเซนไม่มีทางจับแน่นอนโดยอาจจะสะท้อนถึงระบบก่อกลุมบางอย่างหรือว่าได้รับการปกป,ป้องจากฮุนเซนเองเอ่ะเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ลดทอนความน่าเชื่อใจของขมรถึงแม้ว่าจะมีการเรียกร้องอะไรต่างๆนานา,นา,นา,นาแต่พอข่าวนี้ออกไปสหรัฐเนี่ยถึงกับข่มบาศ ซึ่งมันก็จะทําให้ภาพและก็แวดวงธุรกิจของเขมรเองครับกลายเป็นไม่มีใครที่จะกล้ามาลงทุนด้วยเอาง่ายๆเขมรอาจจะล่มสลายเลยก็ได้นะครับเพราะเป็นประเทศแห่งสแกมเมอร์มมอของจริงนี่เป็นการประกาศใหญ่จากสาหรัฐอเมริกาครับที่เหมือนเป็นวงล้อให้ใจเราเหมือนกันนะว่าสิ่งที่เราทําอยู่นี้ มันคือสิ่งที่ถูกต้องครับทั้งเรื่องของการปราบปรางสแกมเมอร์เรื่องของการอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราทําถูกมากๆแต่ก็ยังไม่ได้มีเป็นงแค่สหรัฐอเมริกาครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีเกาหลีใต้ตอนนี้ก็ยังเดือดแบบเลือดขึ้นหน้าเลยนะครับเพราะล่าสุด สสเกาหลีใต้ทุกฝ่ายเลยครับเรียกร้องใช้มาตรการทางทหารกับกัมพูชาพร้อมกับตัดเงินอุดหนุนซึ่งทั้งฝั่งฝ่ายค้านและก็ฝั่งรัฐบาลเกาหลีใต้เองก็เห็นพ้องตรงกันว่ากัมพูชาไม่ดําเนินการเด็ดขาดเนี่ยเกาหลีใต้ก็ควรแสดงพลังตอบโต้ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการทางทหารหรือว่าตัดความช่วยเหลือทางการเงินเพื่อที่จะปกป้องพลเมืองของตัวเองโดยตอนนี้ครับรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยออกมาเปิดเผยว่ามีชาวเกาหลีใต้จํานวน1000คนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสแกมเมอร์ หรือว่าการช่อโกงออนไลน์ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้หลอกลวงและก็ได้รับความเสียหายเนี่ยจำนวน330คนแล้วคดีที่อยู่ระหว่างตรวจสอบนั้นก็มี79ราย นะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทวีความรุนแรงเกิดขึ้นก็เพราะว่านักศึกษาของเกาหลีใต้ครับถูกทรมานจนเสียชีวิตไปซึ่งถือว่าเป็นจุดชนวนที่แสดงความไม่พอใจอย่างหนักและอัปเดตรายงานล่าสุดออกมาครับกับการตอบสนองของเกาหลีใต้เองก็ได้มีการสั่งจัดตั้งคณะทางานรัฐบาลประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศสํานักงานตํารวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมนั้นเดินทางเข้าไปเป็นหัวหน้าคณะที่กรุงพนมเปญนอกจากนี้ครับก็ยังยกระดับคําเตือนการเดินทางไปยังกัมพูชาด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีอาชญากรรมแพร่ระบาด และก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับก็คือทางการเมืองอินชอนของเกาหลีใต้นั้นออกมาเปิดเผยว่าได้มีการระงับการรับสมัครสําหรับโครงการกลุ่มเยาวชนอาสาสมัครการแพทย์ระหว่างประเทศซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็จะมีการรับสมัครตั้งแต่วันที่29เมษายนถึง2 2ตุลาคมนี้แต่ล่าสุดนั้นทางเมืองอินชอนครับก็มีการระงับโครงการดังกล่าวเพราะ คำนึงถึงอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งรวมไปถึงการลักพาตัวการกักขังที่มุ่งเป้าไปยังชาวเกาหลีใต้แล้วยังมีอีกหนึ่งรายงาน,นครับก็คือเกาหลีนั้นจอที่จะตัดงบประมาณ18,00 0ล้านบาทเนื่องจากการตอบสนองที่ไม่เอาจริงเอาจังของรัฐบาลกัมพูชาแม้ว่าเกาหลีเนี่ยจะร้องของความช่วยเหลือก็ตามแต่ก็แทบไม่ได้รับความร่วมมือเลยซึ่งก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับว่ารัฐบาลเกาหลีกําลังเริ่มทบทวนงบประมาณความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศซึ่งมีมูลค่าเน 4 3 0 0 0 0ล้านวอนต่อปีหรือว่า11,800ล้านบาทโอ้โหแต่ละอย่างที่เกาหลีจัดมาเนี่ยมันหนักมันอ้วกม,มากๆก,กับขมรน,นะครับถ้าเกิดโดนไปเนี่ยหนักแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการส่งกองกําลังพิเศษเนี่ยเข้าไปในขมรหรือว่าหน่วยสืบสวนแต่ก็ยังมีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้กัมพูชาเริ่มพลิกลิ้นมากขึ้นล่าสุดครับมีรายงานอัปเดตออกมาก็คือพบตัวชาวเกาหลีใต้80คนแล้วซึ่งก็มีการอ้างว่าทั้งหมดเนี่ยมีความสุขดีและก็ปฏิเสธที่จะกลับประเทศ หลังจากที่เกาหลีใต้เองครับประกาศส่งกองกําลังพิเศษมายังกัมพูชาในวันนี้เพื่อตามหาชาวเกาหลีที่สูญหายไปและก็ไม่ทราบชะตากรรมในกัมพูชาอีก80คนตอนนี้ขมิบอกว่าเห็นแล้วซึ่งมีความสุขดีแล้วยังมีการแหลงด้วยครับว่าขณะนี้ชาวเกาหลีใต้ทั้งหมดนั้นถูกควบคุมตัว โดยตอมอกัมพูชาและก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีโอ้โหการประกาศครั้งนี้ของคําเห็นเองถือว่าเป็นการพลิกลิ้นอย่างสิ้นเชิงนะเนื่องจากก่อนหน้านี้รัฐบาลกัมพูชาครับพยายามบายเบี่ยงมาโดยตลอดและก็ระบุว่าไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการหายตัวไปของชาวเกาหลีและก็ปฏิเสธความรับผิดชอบในเรื่องนี้ตลอดมาเลยนะคือพอเกาหลีถามเนี่ยเห็นพลเมืองจันไหมแปดคน ไปไหนทำไมหายตัวไปแบบนี้คามเมนบอกว่าฉันไม่รู้ไม่เห็นนะในชาติฉันเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนแต่อาจจะเป็นชาติอื่นก็ได้ที่ทําแบบนี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคามเมนเออกมารับเองนะครับว่าปลอดภัยดีนี่แหละครับคือเป็นศูนย์กลางแห่งสแกรมเมอร์ขนาดเกาหลีก็ยังโดนนะเหมือนเกาหลีเขาก็รู้เลยครับว่าจะจัดการยังไงต้องเด็ดขาดแบบนี้นะครับคือเด็ดขาดแบบ 4- ีหวันนะจบเลย นะครับจบแล้วส่งกองกาลังเข้าไปทันทีโดยเขาเมเนี่ยจากล้าไม่ได้นะครับเพราะเกาหลีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะถ้าเกิดกัมพูชาอยากมีปัญหากับเกาหลีเนี่ยคือต้องคิดใหม่เลยนะครับเกาหลีเป็นพันธมิตรและก็สามารถขอความร่วมมือยังนายกไทยได้ ผู้นําเวียดนามก็ได้นะครับไปลาวเนี่ยเกาหลีก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นมาเลอินโดเกาหลีก็ได้นะครับเรียกว่าขมรก็จะโดนล้อมเลยถ้าเกิดเกาหลีเดือดถึงขนาดต้องใช้มาตรการนักทหารปั๊บเนี่ยไม่รอดยังไงก็ไม่รอดนะครับรอดยากมากไม่แน่นะครับอย่างที่ผมบอกไปอาจจะซับพอร์ตไทยสนาสนุนไทยเราก็ได้เพราะในช่วงแรกเนี่ยไข่หลายลูกทั้ง500ปอนด์1,000ปอนสอง0 0 0ปอนก็มาจากเกาหลีทั้งนั้นซึ่งก็เป็นการเล็งไว้แล้วนะครับถ้าเกิดมีก๊อก2ขึ้นมาขมรตายสถานเดียวตายอย่างเขียด ดูแล้วเนี่ยเกาหลีเขาเอาจริงเอาจังมากนะครับเขาไม่ปล่อยง่ายๆนะนี่แหละครับเล่นกับชาติที่มันพลิกลิ้นแบบนี้ต้องทําแบบนี้นะครับคือมีแผน1 2ึ่มจากเบาไปหาหนักต้องแบบนี้ครับเบาไปก่อนยื่นไปก่อนประท้วงไปก่อน20ครั้ง20ครั้งเนี่ยเขมนตอบมา6ครั้งนะครับแล้วเป็นการตอบ ปัดส่งไม่เกี่ยวกับฉันคือตอบแบบนี้ทุกครั้งเลยพอเกาหลีโมโหเกาหลีฉุนเนี่ยมีมาตรการทางการทูตและก็เหมือนจะเป็นการตีข่าวทั่วประเทศเลยนะครับเหมือนออกซีรีส์แหละตีข่าวแบบใหญ่มากๆสแกมเมอร์คอมเมนตสแกมเมอร์เขมเมน์เขาไม่อยากให้พลเมืองประเทศเขาเนี่ยไปเที่ยวเขมเมตแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับไทยเราเอาแบบนี้หน่อยจัดหนักจัดเต็มหน่อยผมเชื่อว่าถ้าเกิดหุ้นเซนเจอแบบนี้ ไม่กล้าชูคออยากแน่นอนก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามอัปเดตกันได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเวลานี้รอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับเขาอัปเดตในคลิ